พบกับช่องนางค่ะ แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง วันนี้ช่างกระเบื้องหยุดนะคะ แต่พอเขามาส่งกระเบื้องนะคะ ช่างลาวก็ขับรถมาเลยค่ะ มาตรวจสอบว่าครบบ่จั่งซี้นะ เดี๋ยวป้านางจะเอาใบรายการที่ทีมงานโฮมวัน นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่
ผมรอโทรศัพท์อยู่อะ มันโทรหา โทรหา ผมบ่เห็นมันโทร
ค่ะ
ช่างเพิ่นรอคนมาส่งกระเบื้องครับ แต่ว่าคนส่งกระเบื้องบ่ได้โทรหาช่าง เพิ่นก็เลยบ่ฮู้ว่ากระเบื้องเข้าตอนใดนะ
เพิ่นว่าเพิ่นสิมาแต่มื้อวานพุ้นเด้ มื้อวานผมก็โทรเช็คสองสามรอบพุ้นมื้อวาน
บ่
แต่ว่าเพิ่นมาส่งมื้อนี้ครับ ช่างเพิ่นก็เลยบ่ได้เข้ามาเตรียมโตถ่านะ แม่นเพิ่นฮู้ว่าสิมามื้อนี้บ่ โอ้ย เพิ่นมาถ่าตั้งแต่ตี 5 พุ้น เพิ่นว่า เพิ่นย้านเพิ่นมาถ่าแล้วกระเบื้องบ่เข้าครับพี่น้อง เพิ่นก็เลย มื้อนี้ขอเฮ็ดธุระทางบ้านก่อนนะครับ มื้ออื่นจั่งสิมาลุย เห็นขนาดกระเบื้องแล้วพี่น้อง โอ้ย บ่ฮอดเที่ยงแล้วตอนนี้พุ่นนะ
เอาปูครัวก่อนบ่
กระเบื้องตัวใดมาก่อนเฮ็ดตัวนั้นนะครับก่อน
บ่ อ๋อ
รอบ่ได้
แต่กระเบื้องครัวมาไปเฮ็ดหน้าบ้านก็บ่แม่น
เอ้ย อย่าบอกจั่งซั่นแหม
บ่ได้หมายความว่าจั่งซั่นเลยครับ บ่ได้หมายความว่าจั่งซั่น
กระเบื้องครัวมา ครัวมาก็ต้องปูครัวก่อน แต่กระเบื้องครัวมาแล้วไปเฮ็ดอยู่หน้าบ้านกัน จักสิเฮ็ดอิหยังแล้ว
ใจแอนมันแกล้งป้านางค่ะ มัน
ป้านางงง ป้านางว่า โอ้ย จั่งซั่นก็ฮู้เว้าพุ่นนะ
ใจแอนมัน
ว่าเอาอีกแล้ว ป้านางเอาอีกแล้ว
แกล้งป้านางสดๆ ร้อนๆ เลยค่ะ ค่ะ เอาค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ นะ ค่ะ
เพิ่นมาเปิดให้เบิ่งลายครับพี่น้อง
เปิดแล้วบ่ ให้ข่อยเบิ่งนำแหน่ งามบ่
มาเบิ่งครับ มาเบิ่งลาย
งามแล้วเนาะ
โอ้ย ให้เบิ่งนำแหน่ โอ้ นี่เหรอ
เทา
สีเทาอมน้ำตาล เป็นลายหินอ่อนเทาน้ำตาลครับพี่น้อง ถ้าเป็นคือทั้งข้างบนก็สิเป็นเทาออกขาว สีหินอ่อนขาวนะ หินอ่อนออกขาว
ว่าตัวนั้นยังรอสรุปอยู่ครับตัวนั้น
แต่ว่าหน้าบ้านนี่ยังบ่ทันได้ลายครับ
ยังรอสรุปอยู่
หน้าบ้านยังบ่ได้ลายครับ หินอ่อนมีกันกับลายปูพื้นบ้านครับ
สีงามดีอยู่ครับ
เข้ากันกับ อันลายคล้ายๆ ห้องน้ำอุ๋งอิ๋งเนาะ ค่ะ
แม่นๆ ครับ
คล้ายๆ ห้องน้ำข้างบนค่ะ
อันนี้ งามอยู่ครับ
ดูดี ดูดี ดูดี
เอาไปปูอยู่บ้านจักสามสี่แผ่นบ่
สามสี่แผ่น
เพิ่นขายบ่เนาะ แต่อันนี้ก็ยังสั่งเอาเลยพี่น้องนี่ ไปซื้อแนวไหนครับ ได้สามสี่แผ่น
สั่งแล้วก็รอของ
ต้องรอของเขาโอนมาครับ
ผมเห็นเพิ่นขนมามื้อเช้า ผมว่า เอ้า เขาเอาโทรทัศน์มาส่ง ผมว่า
โทรทัศน์
เขาตั้งมาเนาะ ตั้ง
แม่น
ตั้งมาเขาบ่ได้นอนมา เบิ่งแนวมันก็ว่าแม่นโทรทัศน์เลย
โทรทัศน์คือสิเข้าก่อนนะ
หลายแล้ว
เอาโทรทัศน์มาส่งห้องใดเนาะ คือเฮือนบ่ทันแล้ว ก็เลยว่า ครับพี่น้อง เห็นกันแล้วครับ ตอนแรกว่าสิถ่าเปิดมื้ออื่นพร้อมกันกับช่าง เพิ่นว่าช่างเพิ่นสิมามื้ออื่นนะ
เพิ่นบ่โทรหา
เบิ่งไลน์พร้อมกันกับช่างเด้อครับ ก็เลยว่า
ผมก็ข้องใจคือกันล่ะ ผมบ่เห็นมันโทร บ่เห็นของส่งของโทรหา ผมก็เลยเข้ามาเบิ่งนะ
ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
มื้ออื่นครับพี่น้อง ก็สิได้เห็นช่างเพิ่นขนปูนออกจากห้องครัวครับ
<laughs>
เพราะว่าในห้องครัวก็ยังมีปูนอยู่ เพิ่นก็ต้องขนปูนออกก่อนแหละครับ
ย้ายออกย้ายเข้า
ย้ายออกย้ายเข้าอยู่นี่นะ ขนปูนแล้วจั่งสิได้เห็นเพิ่นปูครับ มื้ออื่นอาจสิบ่ทันแล้วครับ อาจสิใช้เวลา 2 ถึง 3 มื้อครับ เพราะว่ากระเบื้องแผ่นใหญ่ครับพี่น้อง
แผ่นใหญ่มาก
ฝนลงเม็ดมากครับ ฝนลงเม็ดง่ายมากครับ
เสียงฝน
บ่ค่ะ ค่ะ อาจารย์ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ช่างทั้ง
มาแล้ว
คนสวยด้วย แฟนของช่างเพิ่นนะคะ น้อง
หน้าบ้านเฮาโล่งไปอีกเปาะหนึ่งครับพี่น้อง เนื่องจากเมื่อกี้มีทีมงานช่าง
ที่เขามาสิมาเช็คตัวนี้ไว้นำนะครับ
เช็คตัวไหนคะ
เสาตรงนี้ค่ะ เสาโชว์
บ่
เพราะว่าสิได้ไปสั่งของ
บ่
ค่ะ
เสาโชว์อันไหนคะ
นี่เด้อค่ะ บัวสี แล้วก็แผงข้างข้าง
อ๋อ เสาโชว์
แผงข้างข้างแล้วก็
ค่ะ
แล้วก็ข้างบน
แก้มเพิ่นใส่บัวไว้
เพิ่นสิใส่หยัง ใส่หิน
มันจะเป็นคล้ายๆ คือหินกาบครับ
อ๋อ หินกาบ
หินกาบสีดำ
สวยเลย สวยเลยแบบนั้น
รอติดตามกันต่อไปครับ
เดี๋ยวจะได้เห็นนะคะ โอเคค่ะ ทำงานเลยค่ะ เอาเช็คเลยค่ะ เช็คเลยค่ะ ขอบคุณมากๆ เนาะ คนหล่อไปใส
ไปโรงเรียนค่ะ ยังบ่ปิดเทอม
คนหล่อไปโรงเรียน
มื้ออื่นสอบวันสุดท้าย
บ่ จ้า จ้า เอาเช็คเลยค่ะ ตามสบายเลยค่ะ ฝนสิมาห้ำพวกเจ้าเด้
บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยัง
เนี่ย เสาตรงเนี้ย เสาโชว์ ช่วงเนี้ยค่ะ ก็จะใส่กระเบื้องเป็นคนละแบบเลยค่ะ สวยเลยค่ะ เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนก็สิได้เห็นพร้อมๆ กันนี่แหละค่ะ ค่อยๆ ดูไปนะคะ ความคืบหน้า เข้ามาทีละจุดสำคัญนะคะ แต่ละจุดก็สำคัญทั้งนั้นแหละค่ะ เห็นปะ ช่วงเนี้ยค่ะ เสาช่วงเนี้ยจะใช้กระเบื้องโชว์นะคะ กระเบื้องอีกลายหนึ่งนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้านางนะคะ แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ช่องประวัน แม่ครัวน้องอุ๋งอิ๋งอีกช่องหนึ่งนะคะ ทองพูน แม่น้อย น้องอุ๋งอิ๋ง บุญแอลนะคะ ทีมหลังบ้านค่ะ บ่มีหยังถ่ายก็ต้องถ่ายยอกๆ แยกๆ จอกๆ แจ๊กๆ แถวนี้แหละค่ะ อีหล่าเฮ็ดงานนานๆ กลับมาที ก็จะมีรายได้จากตรงนี้ค่ะ ถ่ายคลิป ถ้าพ่อแม่พี่น้องซอยเบิ่งโฆษณาให้ ก็สิพอจะให้ทุกคนมีกำลังใจนะคะ ทีมหลังบ้าน เพราะว่าคนเขาก็ FC ก็มาดูให้อยู่ค่ะ ก็ดูอยู่ แต่ว่าก็บ่ส่ำอีหล่ามานะคะ อีหล่ามาเนี่ย ทีมหลังบ้านนี่นอนบ่หลับแล้วดีใจค่ะ มาแค่มื้อสองมื้อก็มีความสุขเลยค่ะ นะ เนี่ยค่ะ เฮาก็อยู่กันไปอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ ซอยเบิ่งให้กำลังใจทีมหลังบ้านนำเด้อค่ะ สิได้เบิ่งแยงซอยกัน เป็นหูเป็นตาซอยกัน ขอบคุณสำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่นะคะ FC ของน้องอุ๋งอิ๋งเยอะแยะทั่วประเทศเลย ขอบคุณที่แจ้งมานะคะ ว่าอยู่จังหวัดอะไรบ้าง รับชมอยู่ที่ไหน ทำงานอยู่ที่ไหนบ้าง ป้านางขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณ FC ที่ถึงไม่มีพี่อุ๋งอิ๋งกับ ยังไม่กลับบ้านก็ช่วยดูสัตว์เลี้ยงของน้อง บริวารของน้อง ดุกดิก เจ้าโด้ ทั้งกบ ครอบครัวดร.สมพงษ์ ทองทาน ทองแท้ วาสนา ตูหลู เห็นไหม สมาชิกของอีหล่า บริวารของอีหล่า แต่ทุกคนก็มาดูให้กำลังใจทีมหลังบ้านอยู่นะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ช่วยดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ